เรามากันที่ Woodland เมืองไม้กับงานปั่นจักรยาน LIV นะครับผมงานนี้เป็นยังไงเรามาดูกันเลย
ค่ะงานนี้นะคะก็คืองาน LIV Day ค่ะ เป็นงานที่อยากจะเชิญชวนหรือปลุกพลังผู้หญิงนะคะ ให้ออกมาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ แล้วก็เอามารวมกันเหมือนแบบมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นนะคะ เหมือนแบบว่าร่วมกันปั่นไปในเส้นทางที่สวยๆอะไรแบบนี้ละค่ะ
อ่า รวมพลังสาวๆนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ เรียกว่าเพื่อนหญิงพลังหญิง
พูดถึง Woodland เนี่ยเราได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้วนะครับ ไม่เคยที่จะมาดูเป็นๆสักทีนะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นที่มานะครับก็คือทีม Woodland เขาก็จะซ้อมกันอยู่แถวนี้นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งมีคาเฟ่มีพิพิธภัณฑ์นะครับผมมีเรื่องของเรื่องราวของไม้ต่างๆ มาเยี่ยมชมได้นะ งานของเราในวันนี้นะครับผมก็มีสาวๆมากันเพียบเลยนะครับผมเป็นงานที่ส่งเสริมให้สาวๆนะครับออกมาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตแบบสนุกๆกันนะครับผมก็มีลงทะเบียนแล้วก็เนี่ยครับได้เป็นเป็นโบเป็นริบบิ้นแบบนี้นะครับผู้ชายจะเป็นสีฟ้าผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพูนะครับงานนี้แบบหวานแหววฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับสาวๆก็ชื่นชอบกันนะครับกับกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งก็จะเป็นแบบ ride แบบสนุกๆนะครับผมนี่ก็มีนักปั่นมาจากทั่วทุกที่เลยครับ
Morning
สวัสดีค่ะ Thank you for wake up so early to join us today.
สวัสดี ค่ะ
และแล้วก็ได้เวลาที่เราจะปล่อยตัวกันนะครับผมซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นไปตามปกนะปกติแล้วเนี่ย <laughs> จะบอกว่างานแบบขี่เบาๆ ไม่เคยจะเบานะครับ แต่งานนี้ตามปกเลยนะครับ ก็ได้ขี่กันฟุ้งฟิ้งน่ารักนะครับ ความความเร็วในขาไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขี่กันไม่เร็วนะครับขี่กันไปแบบเรื่อยๆ ชิวๆคุยกันไปนะครับ อากาศยามเช้าๆ สบายๆ เย็นๆนะครับผม ผมก็ได้มีโอกาสได้ทดลองฟีเจอร์ต่างๆ ของทาง Garmin นะครับ สิบห้าสิบ ด้วย เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็เล่าให้ฟังแบบเต็มๆแล้วกันนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า LIV คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเช้านี้นะครับ โอ้ อากาศดีมากนะ เส้นทางนี่ไม่ได้มาปั่นแถวนี้เนี่ยนานมากเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันเหมาะกับการปั่นจักรยานนะ เป็นทุ่งนาต่างๆเนี่ยเขียวขจีไปหมดเลย แล้วก็ทางน้องน้ำอิงบิงซูนะครับ ก็ทำหน้าที่ลากตลอดยาวเลยนะครับ เช้านี้ก็เพสน่ารักน่ารักหวานเย็นสบายสบายงานนี้หนุ่มๆเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับ <laughs> งานนี้หนุ่มๆไม่ต้องออกไปลากเลยนะครับ ก็ขี่กันแบบสบายๆนะครับ คอยตามอย่างเดียวเลยนะ แล้วเราก็มาถึงที่หมายของเรานะครับ เป็น market บ้านนกครับผมซึ่ง route นี้ก็เป็น route เดียวกับที่ทางทีม Woodland เขาจะใช้อยู่เป็นประจำเลยนะ
บ้านนกมาร์เก็ตเราก็มาพักกันตรงนี้นะครับผม เหมือนตลาด กำลังจะเปิดนะ ยังไม่ยังไม่เปิดดีนะ อาจจะเปิดเที่ยงเที่ยง ตรงนี้ก็มีเป็นตลาดเป็น coffee shop ร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะ
วันนี้สนุกมากค่ะ เส้นทางสวยมากทั้งสองข้างทางนี้เขียวขจีไปหมดเลยค่ะ สาวล้วนน่ารักมากแล้วตอนสุดท้ายมีน้องแพรทีมชาติมาล่าค่ะ ก็แอบตกใจนิดนึงแต่ว่าน้องปานีสุดๆ ก็คือความเร็วน่ารัก
เส้นทางแถวนี้ก็เป็นเส้นทางของจังหวัดนครปฐมอะค่ะ ตลาดน้ำลำพญา ก็เป็นเส้นทางที่ส่วนใหญ่นักปั่นจักรยานก็จะชอบมาแถวนี้
อ่าก็
อ่าวูดแลนด์นะคะ จะชอบปั่นเส้นนี้ ก็แตกต่าง
<laughs>
ก็สนุกอะค่ะ ไปเรื่อยๆ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า LIV คืออะไร จริงๆ LIV แล้วก็คือก็คือ Giant เนี่ยแหละครับ LIV แต่ว่าจะแบ่ง segment ออกมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเขาเล็งเห็นว่าสรีระของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ถ้าสังเกตตัวเฟรมนะครับ อย่างตัว top tube อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเตี้ยลงมาสักนิดนึง ขึ้นลงง่ายขึ้นหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ component ต่างๆแทนที่เราซื้อจักรยานมาแล้วนะครับ บางทีผู้หญิงสาวๆซื้อจักรยานมาแล้วเนี่ยไซส์ไม่มีนะครับ หรือว่าอาจจะซื้อมาแล้วเนี่ยแฮนด์เฮิร์นอะไรอยากจะใหญ่ไปนะครับ หรือว่าเบาะเนี่ยอย่างผู้หญิงก็จะแตกต่างกับผู้ชายก็คือเชิงกรางเขาเนี่ยเขาก็จะกว้างกว่าเบาะก็ต้องใช้ใหญ่กว่าผู้ชายนะครับผมแต่ว่าแฮนด์เฮิร์นอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เล็กกว่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์เล็กๆต่างๆใช้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส อะไรเงี้ยนะครับคือถ้าแบรนด์ทั่วไปก็อาจจะไม่มี LIV นี่ก็เล็งเห็นว่าเอ้ยเนี่ยแหละผู้หญิงเขามีสรีระที่แตกต่างเพราะฉะนั้นต้องใช้จักรยานที่ แตกต่างก็เลยมาเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับรวมถึงสีสันต่างๆก็ดีไซน์มาให้แบบว่าเหมาะกับ ความต้องการของผู้หญิงนะครับสาวๆก็อาจจะชอบลายที่แบบแตกต่างจากของผู้ชาย
ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะเนี่ย ระยะทางวันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโล เดี๋ยวก็กลับอีก ยี่สิบห้า
มันจะไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
ขากลับนี่ยังไงครับ หมดปอกเลยหรือเปล่า
สิ้นเลย
ซิ่งเลยฮะ เปิดหมดปอกนะ โอ้โห เรามี แถวเดียวเลย โอ้โห โอ้โห มีดูเห็นหน้าทีมชาติลากด้วยนะขากลับ โอ้โห โอ้โห
เอาละก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ งานนี้นี่มี service นะครับจากทีมคมๆด้วยนะครับ มาช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆนะครับผมขากลับเนี่ยก็ <laughs> เรามีทีมชาติมาลากให้นะครับ แต่ว่าโชคดีนะเขาก็ปราณีนะครับ ก็ไปกันแบบ ชิวๆนะครับ ขากลับก็จะเร็วกว่าขามานิดนึงนะครับผมระยะทางก็จะไกลกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ก็ความเร็วอยู่ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ อะไรอย่างงี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กลับมาแล้วก็จะมีของหวาน มีขนมฟุ้งฟิ้งน่ารัก โอ้โห ยังจะบอกว่างานนี้นะครับ ธีมของเขาเนี่ยแบบผู้หญิงผู้หญิงเลยนะครับ สีสันต่างๆ ขนมขนม อ่ะ นี่นะครับ ก็คือเรื่องของจักรยาน LIV ลืมบอกไปว่าสามารถ custom สีตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกนะครับ custom ตามที่เราต้องการ นอกจากตัวจักรยานแล้วเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นด้วย แว่นตรงแว่นตา หมวก ถุงมือเสื้อผ้าต่างๆที่เป็นของ LIV เขาก็มีนะครับวันนี้เขาก็จะมีมา showcase แล้วก็มาขายด้วยนะครับผมเอาละครับก็หลังจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมนะครับมาพูดคุยกับเรื่องของงานปั่นแล้วก็จะมีเป็น ดี ไอ วาย ทำมาเป็นสร้อยนะครับผมสร้อยข้อมือนะครับผมน่ารักน่ารักเป็น ดี ไอ วาย ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับผมงานนี้ก็น่ารักนะครับผู้หญิงผู้หญิงเลยครับสำหรับงานนี้ แล้วเราก็ได้พูดคุยกับทางคุณบอนนี่นะครับผมบอนนี่ก็จะเป็นผู้ก่อตั้ง LIV นะครับผมแล้วก็บังเอิญเป็นวันเกิดของเขาพอดีนะครับอ่า brand am ของเราก็น่ารักนะครับทำเค้กมาให้คุณบอนนี่ด้วยนะครับผมวันนั้นก็บรรยากาศชื่นมื่นน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องราวของกิจกรรมนะครับก็จะมีกิจกรรมอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็จะเป็นการแบบถัก สร้อยข้อมือ ดี ไอ วาย นะครับผมมีการพูดคุยสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงนะครับน่ารักเลยนะครับนักปั่นทีมชาติขาแรงเราก็มาถักสร้อยข้อมือกันนะครับผมแล้วก็มี Lucky Draw นะครับอ่ารางวัลใหญ่ก็จะเป็นกามินเลยทีเดียวแล้วงานนี้น้องออนนี่เขาก็ถักมาเผื่อแฟนคลับนะครับแฟนๆรายการ Bicycle Diary ด้วยนะครับก็กติกาง่ายๆนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าอยากได้จะเอาให้แฟนหรือจะเอาไปใช้เองหรือน่ารักอยากได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มแล้วก็ส่งไปให้นะครับก็จะเป็นสร้อยน่ารักน่ารักนะครับที่เขียนว่า Bicycle Diary ก็หวังว่าจะชื่นชอบนะครับคอนเทนต์ที่มีมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอหน้ากันก็เข้ามาทักทายกันได้นะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยออกไปปั่นจักรยานกันนะครับ
งานวันนี้นะคะก็สนุกมากเลยค่ะ เป็น LIV Day เป็นแบบ Femi on Bike สาวความเร็วแบบสาวๆ มากเป็น Lady Pace ค่ะ สนุกมากคือไม่ต้องกลัวแบบไม่ไหวเลย วันนี้คือตรงปกมากความเร็ว นอกจากเวิร์กช็อปนะคะ ที่เขาให้สำหรับ Lady มาร้อยกำไลกันใช่ไหมคะ แล้วก็ยังได้ของรางวัลเป็นแว่นอีกด้วย
นี่
คราวหน้ามาอีกแน่นอนไม่พลาด
ใช่ไหมบอกว่าพลาดกามินไปใช่ไหม
ชื่อสุดท้ายแล้วทุกคนไม่งั้นนะได้กามิน
เออ